สรุปผลดำเนินงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้วประจำเดือนธันวาคม วันที่ 1 ธันวาคม 2566 นายนฤเบศหรือเรื่องครูเข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษาและผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนอำเภอป่าติ้วและประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอป่าติ้ว วันที่ 2 ธันวาคม 2566
นางปริยนุช อุ่นใจ
ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว
ร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาสมทบทุนสร้างศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา
ณ ศึกษาธิการภาค 14 จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 2 ธันวาคม 2566
นางปริยนุช อุ่นใจ
ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว เข้าเยี่ยมชมการดำเนินงานและศึกษาเรียนรู้แนวทางการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยกันทั้งหมด 4
ด้าน
วันที่ 4 ธันวาคม 2566
นางปริยนุช อุ่นใจ
ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยนายนฤเบศหรือเรื่อง ครูเข้าร่วมการประชุมชี้แจงการจ่ายเงินเดือนและค่าจ้าง2รอบและการบริหารงานบุคคลเพื่อซักซ้อมความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการเบิกจ่ายเงินเดือนและค่าจ้างประจำ วันที่ 4 ธันวาคม 2566
นางปริยนุช อุ่นใจ
ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว ดำเนินการประชุมบุคลากรสกร.อำเภอป่าติ้วเพื่อวางแผนการดำเนินงาน
กิจกรรมโครงการ ณ สกร.อำเภอป่าติ้ว
วันที่ 5 ธันวาคม 2566 บุคลากรสกร.อำเภอป่าติ้วร่วมกิจกรรมเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2566 ซึ่งมีกิจกรรมดังนี้ 1. พิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล 2. พิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะ วันที่ 6 ธันวาคม 2566
นางปริยนุช อุ่นใจ
ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว เข้าร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำเดือนธันวาคม 2566 ณ หอประชุมอำเภอป่าติ้ว วันที่ 7 ธันวาคม 2566 คณะครูสกรอำเภอป่าติ้วดำเนินการจัดโครงการจัดอบรมลูกเสือสกร ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ระหว่างวันที่ 7 ถึง 8 ธันวาคม 2566 รวมกับสกรอำเภอเมืองยโสธร ณ ค่ายลูกเสือนีโอตวังสามัคคีอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 9 ธันวาคม 2566 บุคลากรสกรอำเภอป่าติ้วเข้าร่วมรับชมงานวันต่อต้านคอร์รัปชันกระทรวงศึกษาธิการเนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ประเทศไทย ภายใต้แนวคิดกระทรวงศึกษาธิการไม่ทนต่อการทุจริต วันที่ 10 ธันวาคม 2566 นางสาวสุจิตราแสนเสน่ห์ครูกศน.ตำบลจัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบอาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจ การทำลอดช่องสิงคโปร์กะทิส การทำแหนมเห็ดนางฟ้า วันที่ 10 ธันวาคม 2566 นางสาวสุจิตราแสนเสน่ห์ครูกศน.ตำบลจัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบอาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจ การทำแหนมหมู การทำขนมต้ม วันที่ 13 ธันวาคม 2566 นางสาวรัชชาสินทุธนาชัย และนางสาวโชสิตาทองสิงห์ครูกศน.ตำบลจัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบอาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำซูชิ วันที่ 23 พฤศจิกายน 2566 นางปริยานุชอุ่นใจครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้าน เข้ารับรางวัลประจำปี
2567
วันที่ 14 ธันวาคม 2566 นางสาวรัชชาสินทุธนาชัย และนางสาวโชสิตาทองสิงห์ครูกศน.ตำบล
จัดการโครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ
วันที่ 14 ธันวาคม 2566 นางสาวโชสิตาทองสิงห์และนางสาวรัชชาสินทุธนาชัยครูกศน.ตำบล จัดการศึกษาต่อเนื่องรูปแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจ วิชาอาหารขนม ขนมวัฟเฟิลให้กับประชาชนทั่วไป วันที่ 15 ธันวาคม 2566 นางระวีพรอุดอามาตย์ครูอาสาสมัครนายวันชนะคำทองครูกศน.ตำบลและนางสาวกนกพันธ์แถวนาชุมครูผู้สอนคนพิการ เข้าร่วมกิจกรรมวันดินโลกประจำปี 2566 วันที่ 17 ธันวาคม 2566 นางธิดารัตน์นินทสิงห์ครูกศน.ตำบล จัดการศึกษาต่อเนื่องรูปแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจ วิชาอาหารขนม ปอเปี๊ยะสด ปอเปี๊ยะทอด ข้าวต้มผัดให้กับประชาชนทั่วไป วันที่ 18 ธันวาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกา คณะครูสกร.อำเภอป่าติ้วดำเนินการจัดโครงการพัฒนาปรับพื้นเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาทักษะการเรียนรู้ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 วันที่ 19 ธันวาคม 2566 นางธิดารัตน์นินทสิงห์ครูกศน.ตำบล จัดการศึกษาต่อเนื่องรูปแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจ วิชาอาหารขนม ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนแซนด์วิช ให้กับประชาชนทั่วไป วันที่ 19 ธันวาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา บุคลากรสกร.อำเภอป่าติ้วร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน อำเภอป่าติ้ว ร่วมจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และบำเพ็ญสาธารณกุศลเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2566 วันที่ 19 ธันวาคม 2566 นางสาวรัชชาสินทุธนาชัยและนางสาวโชสิตาทองสิงห์ครูกศน.ตำบล
จัดกิจกรรมสคส.ปันสุขสนุกกับการเรียนรู้
เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ประชาชนพุทธศักราช 2567 การศึกษาต่อเนื่องรูปแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจ วิชาการสานตะกร้าพลาสติกให้กับประชาชนทั่วไป วันที่ 19 ธันวาคม 2566 นางสาวเพลินจิตอินขาวครูกศน.ตำบล จัดการศึกษาต่อเนื่องรูปแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจ วิชาการขยายพันธุ์พืชต้นมะนาวจัดกิจกรรม สคส.ปันสุขสนุกกับการเรียนรู้เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่
ให้แก่ประชาชนพุทธศักราช 2567
วันที่ 19 ธันวาคม 2566 นางสาวเพลินจิตอินขาวครูกศน.ตำบล จัดการศึกษาต่อเนื่องรูปแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจ วิชาการขยายพันธุ์พืชต้นมะนาว วันที่ 20 ธันวาคม 2566 นายวันชนะคำทองครูกศน.ตำบล จัดการศึกษาต่อเนื่องรูปแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจ วิชาการทำสบู่สมุนไพรจัดกิจกรรม สคส.ปันสุขสนุกกับการเรียนรู้เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่
ให้แก่ประชาชนพุทธศักราช
2567 วันที่ 20 ธันวาคม 2566 นายวันชนะคำทองครูกศน.ตำบล จัดการศึกษาต่อเนื่องรูปแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจ วิชาอาหารขนมการทำสุกี้โรจัดกิจกรรม สคส.ปันสุขสนุกกับการเรียนรู้เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ ให้แก่ประชาชนพุทธศักราช 2567 วันที่ 20 ธันวาคม 2566 นายวันชนะคำทองครูกศน.ตำบล จัดการศึกษาต่อเนื่องรูปแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจวิชาอาหารขนม การทำขนมต้มมะพร้าวอ่อนจัดกิจกรรม สคส.ปันสุขสนุกกับการเรียนรู้เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ ให้แก่ประชาชนพุทธศักราช 2567 วันที่ 20 ธันวาคม 2566 ว่าที่ร้อยตรีหญิงธิตาพัฒน์โสมบุตรนักจัดการงานทั่วไป เข้าร่วมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเผยแพร่นวัตกรรมผลการปฏิบัติที่ดี Best Practice สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดยโสธร วันที่ 20 ธันวาคม 2566 นางสาวเพลินจิตอินขาวครูกศน.ตำบล จัดการศึกษาต่อเนื่องรูปแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจ วิชาการทำปลาส้มจัดกิจกรรมสคส.ปันสุขสนุกกับการเรียนรู้ เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ประชาชนพุทธศักราช 2567 วันที่ 20 ธันวาคม 2566 นางระวีพรอุดอามาตย์ครูอาสาสมัครและนางสาวเพลินจิตอินขาวครูกศน.ตำบล จัดโครงการทักษะชีวิตกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกระจาย วันที่ 20 ธันวาคม 2566 บุคลากรกศน.อำเภอป่าติ้วจัดกิจกรรม สคส.ปันสุขสนุกกับการเรียนรู้ ณ รบสตางค์บ้านกระจาย วันที่ 20 ธันวาคม 2566 นางสาวรัชชาสินทุธนาชัย และนางสาวโชสิตาทองสิงห์ครูกศน.ตำบล จัดกิจกรรมสคส.ปันสุขสนุกกับการเรียนรู้ เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ประชาชนพุทธศักราช 2567 การศึกษาต่อเนื่องรูปแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจ วิชาการทำขนมครองแครงกรอบให้กับประชาชนทั่วไป วันที่ 20 ธันวาคม 2566 นางระวีพรอุดอามาตย์ครูอาสาสมัคร จัดโครงการส่งเสริมการรู้หนังสือ การจัดการเรียนการสอนการสำหรับผู้ไม่รู้หนังสือผู้ลืมหนังสือ ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกระจาย วันที่ 21 ธันวาคม 2566 นางสาวเพลินจิตอินขาวครูกศน.ตำบล จัดการศึกษาต่อเนื่องรูปแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจ วิชาการทำไข่เค็มพอกสมุนไพรใบเตยจัดกิจกรรม สคส.ปันสุขสนุกกับการเรียนรู้ เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ประชาชนพุทธศักราช 2567
ณ ศาลาประชาคม
วันที่ 21 ถึง 22 ธันวาคม 2566 ว่าที่ร้อยโทจำนงนนทมาศผู้อำนวยการสำนักงานสกร.จังหวัดยโสธร มอบหมายให้นายนฤเบศหรือเรื่องครูสกร.อำเภอป่าติ้ว นางสาวเบญจมาศน้อยเสนานักเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานสกร.จังหวัดยโสธร เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรด้านดิจิทัลสำหรับ
วิทยากรกระบวนการกรมส่งเสริมการเรียนรู้
วันที่ 21 ธันวาคม 2566 ว่าที่ร้อยตรีหญิงธิตาพัฒน์โสมบุตรนักจัดการงานทั่วไป เข้าร่วมประชุมชี้แจงการดำเนินงานบ้านหนังสือชุมชนปีงบประมาณพุทธศักราช
2567
ผ่านระบบ Microsoft Teams วันที่ 21 ธันวาคม 2566 นางธิดารัตน์นินทสิงห์ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมพิธีรับพระราชทานเครื่องอิสริยาภรณ์ชั้นต่ำกว่าสายสะพาย ประจำปี 2563 และประจำปี
2564
วันที่ 21 ธันวาคม 2566
นางสาวสุจิตราแสนเสน่ห์ครูกศน.ตำบลจัดกิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบกลุ่มสนใจวิชาการทำพานใบสีกิจกรรมสคส.ปันสุขสนุกกับการเรียน รู้เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ประชาชนพุทธศักราช 2567
วันที่ 21 ธันวาคม 2566
สกร.อำเภอป่าติ้ว
มอบอุปกรณ์การเรียนเพื่อนำส่งความสุขไปแบ่งปันส่งต่อ ให้กับนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านศรีสวัสดิ์ อำเภอเลิงนกทา วันที่ 22 ธันวาคม 2566 ร้อยโทจำนงนนทมาศผู้อำนวยการสำนักงาน
สกร.จังหวัดยโสธรมอบหมายให้
นายนฤเบศหรือเรื่องครูสกร.อำเภอป่าติ้ว นางสาวเบญจมาศน้อยเสนานักเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานสกร.จังหวัดยโสธร เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรด้านดิจิทัลสำหรับวิทยากรกระบวนการ วันที่ 22 ธันวาคม 2566 คณะครูสกร.อำเภอป่าติ้วดำเนินการจัดโครงการพัฒนาศักยภาพในการรู้เท่าทันสื่อเทคโนโลยีในโลกออนไลน์ วันที่ 24 ธันวาคม 2566 นางธิดารัตน์นินทสิงห์ครูกศน.ตำบล
จัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน
หลักสูตรการทำน้ำยาล้างจานจากผลมะกรูดให้กับประชาชนบ้านเตาหาย วันที่ 25-26 ธันวาคม 2566 บุคลากรสกร.อำเภอป่าติ้วดำเนินการจัดโครงการอบรมพัฒนาบุคลากร การพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อการศึกษาโดยใช้ไลน์โปรแกรมประยุกต์ใช้และปัญญาประดิษฐ์ วันที่ 27 ธันวาคม 2566 นางปริยานุชอุ่นใจครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยนายนฤเบศหรือเรื่องครูเข้าร่วมประชุมคณะผู้บริหาร ข้าราชการหัวหน้ากลุ่มงานเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องและ ติดตามการปฏิบัติงานประจำเดือนธันวาคม 2566 วันที่ 28 ธันวาคม 2566 นางธิดารัตน์นินทสิงห์ครูกศน.ตำบล จัดการศึกษาต่อเนื่องรูปแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจ วิชาการทำเหรียญโปรยทานให้กับประชาชนทั่วไปบ้านสีฐาน